สามตัวตรง งวดวันที่สิบหกสิงหาหกเจ็ด สรุปจากมาครบร้อยสิบหน่วย สรุปจากครบสิบหน่วยบนปักหลักสิบปักหลักหน่วย จากแต้มร้อยสิบหน่วย แล้วก็แต้มสิบหน่วย แล้วก็ตัดด้วยเลขเคลียร์บน สูตรที่ยังไม่หลุดนะครับ จากสามร้อยสี่สิบสามสูตรเหลือทั้งหมด ยี่สิบกว่าสูตรเท่านั้นครับ จากทั้งหมด หนึ่งพัน ชุดนะครับ แล้วก็เอาเลข ครบสามตัว มาหนึ่งสูตร ชุดนี้ครับที่เลือกไว้ว่าชุดนี้เด็ดที่สุด อย่างงวดที่หนึ่ง ห้าสี่สี่มาครบงวดที่สอง เก้าเจ็ดเก้า งวดที่สาม ศูนย์หกสามมาครบ ประมาณนี้ครับดูสถิติก่อน นี่ครับ เจ็ดแปดเก้า หนึ่งสองสามห้า ถ้าเราจับเป็นชุดสามตัวตรงนะ มันก็จะได้ ทั้งหมดสามร้อย สามร้อยสี่สิบสาม ชุด ทีนี้เรามาตัดด้วย เด่นสิบ เด่นหน่วยนะ สิบนี่ก็เข้า งวดที่แล้วยังไม่หลุดครับเข้าอยู่ แปดเก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดแล้วก็ จับคู่กับหลักหน่วยนะ หลักหน่วยนี่ เก้าหนึ่งสองสามแปดครับ จับได้แล้วนะ แล้วก็มาตัดเหลือ จาก สิบหน่วยแล้วก็เลขมาครบร้อยสิบหน่วยแล้วก็จะได้ทั้งหมด ร้อยสี่สิบชุด ร้อยสี่สิบชุด ตัดด้วย เด่นสิบหน่วย มาครบสิบหน่วยนะ นี่ครับ อย่างงวดสิบหกนี่มาครบแปดหนึ่ง งวดที่ยี่สิบสี่มาครบสี่หนึ่งงวดที่ยี่สิบห้า เจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามสี่มาครบ จากเมื่อกี้กี่สูตร จากร้อยสี่สิบใช่ไหมครับ ร้อยสี่สิบ จะเหลือ เจ็ดสิบเจ็ดชุด จากทั้งห้าสูตรนะครับสิบหน่วยแต้มสิบหน่วย ครบสิบหน่วยมาครบร้อยสิบหน่วย เจ็ดสิบเจ็ดชุด ยังเยอะ ทั้งหมดมีเท่านี้ครับ เอาละต่อไป ตัดตัวก็สิบหน่วยแล้วมาตัดด้วย มาตัดด้วย แต้ม ร้อยสิบหน่วย ก็จะเหลือสามสิบเก้าชุดครับ เหลือสามสิบเก้าชุด จากทั้งหมดนี่แหละครับ สิบหน่วย จากทั้งหมดหกสูตรเหลือสามสิบเก้าชุด แล้วก็ตัดด้วยเลข เคลียร์ร้อยสิบหน่วยนะครับ สามเจ็ดเก้านะ นี่เคลียร์ร้อยสิบหน่วย เนี่ยครับร้อยสิบหน่วย สามเจ็ดเก้า ก็จะเหลือ ยี่สิบเก้าชุด นะเล่นตัวละห้าบาท สิบบาท ถูกตรงๆก็ พอได้อยู่ครับหรือจะไปซื้อลอตเตอรี่ เผื่อรางวัลที่หนึ่ง แต่ถ้าอยากถูกสามตัวหน้าด้วย ซื้อออนไลน์ได้ก็รายปีครับมีหกตัวรางวัลที่หนึ่งให้ นะครับ หรือถ้าอยากดูน้อยชุดนะครับที่อาจารย์ฟันธงไปนะ ชุดสองชุดเอง ครับแอดไลน์ เนี่ยครับนี่หลักพันนะหนึ่งกับเจ็ดหลักพันมาเจ็ดนะครับออกเจ็ด ศูนย์สี่หนึ่งนะหวยออกสี่ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่หนึ่ง รายปีนะครับเลขพวกนี้จะอยู่ที่รายปี ให้วิ่งตัวเดียว ส่วนรายเดือนก็สมัครใต้คลิปวิดีโอนะครับมีเดือนละหกร้อยแล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาท สมัครใต้คลิปวิดีโอแต่ถ้าพิเศษ ก็ นะครับลองรายปีดูนะครับพิเศษ ตรงนี้เหลือทั้งหมดยี่สิบเก้าชุดนะจากที่เรา เน้นมาสามร้อยสี่สิบสามชุดนะ จากพันชุด จับด้วยสามตัวมาครบ สูตรละเจ็ดตัว จากพันเหลือสามร้อยสี่สิบสาม แล้วก็ตัดด้วยสิบหน่วยทั้งหมด เนี่ย ตัดด้วยร้อยสิบหน่วยเลขเคลียร์หลักสิบหลักหน่วยแต้มร้อยสิบหน่วยแต้มสิบหน่วย เลขมาครบสิบหน่วยเลขมาครบร้อยสิบหน่วย รวมทั้งหมดเจ็ดสูตร ได้ยี่สิบเก้าชุด ยี่สิบเก้าชุดนะครับชุดละห้าบาทสิบบาท หรือใครที่มีทุนก็ลองวัดดวงดูนะครับ เล่นๆขำๆนะครับคลายเครียด ตัดจากสูตรที่ยังไม่ผิดนะครับ โอเคหวังว่า คงจะถูกใจนะครับ มีหนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดเก้า สองเจ็ดเก้า สามหนึ่งสาม สามหนึ่งเก้า สามเจ็ดสาม สามแปดสอง สามเก้าหนึ่ง ห้าหนึ่งเก้า ห้าเจ็ดสาม ห้าเก้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่งสอง เจ็ดหนึ่งเก้า เจ็ดเจ็ดสาม เจ็ดเจ็ดเก้า เจ็ดแปดสอง เจ็ดแปดแปด เจ็ดเก้าหนึ่ง แปดหนึ่งเก้า แปดเจ็ดสอง แปดเจ็ดสาม แปดเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งสาม เก้าหนึ่งแปด เก้าเจ็ดสอง เก้าเจ็ดเก้า เก้าแปดหนึ่ง เก้าแปดแปด นะ โอเคไหมครับ หรือถ้าใครมีทีเด็ดเลขเด็ด ไปต้องยุทธภพมาไปหาแม่นาคแม่เนิกมาก็ ตัดเพิ่มได้นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ